เรามาดูกันนะคะ วันนี้ค่ะ น้องๆเดอะแก๊งทีมงานนะคะ ซื้อหวยกันค่ะ ดูว่าจะซื้อเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีหลักการอะไรไหมคะป่าเอ็ก
ไม่มีเลยนึกว่าชอบอยากได้อะไรก็ชอบซื้อ
คือคือหลักการ
แล้ววันนี้อะไรคะ
หลักการวันนี้คือเปิดกระเป๋า
นี่ตั้งสามคนถูกนี่ไม่รู้ตัวเลยเพิ่งถูก
เปิดกระเป๋า
ว้าย
แล้วก็เจอ
ว้าย
หนึ่งมิถุนาสองห้า
จริงดิ
หกสามใช่ไหมห้าหกสองแล้วก็เหลือไปเห็นในเรียงเบอร์
นี่เอาลิ้นแตะยังเดี๋ยวมีคนมาเคลมว่าเป็นของตัวเองนะ
แกถูกเหรอ แกถูกเหรอ จริงดิ
ก็ถูกไง
แล้วก็เดินเจอเว้ย
รู้ตัวเมื่อไหร่
เพิ่งรู้ตัวเมื่อเดี๋ยวนี้
รู้ตัวเมื่อกี้นี่เอง
ว้าย
ตอนหยิบกระเป๋าตังค์จะซื้อไอ้งวดใหม่เนี่ย
ห้า ห้าหกสองเลขท้ายสามตัวมีอยู่สามใบได้ไปหมื่นสอง
ว้าย
ว้าย
จะเลี้ยงแล้วครับเจ้ามือเจ้ามือเลี้ยง
ว้าย
นี
เจ้ามือ่เจ้ามือเจ้ามือ
ว้าย กรีดอะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีเนาะจานมันบอก มีอย่างนี้ด้วยอะ
ไม่ต้องมามาดูดิเพราะเผื่อว่าทิ้งทิ้งกูทิ้งแล้ว
โยนทิ้งแล้ว
ทิ้งมาเราเดี๋ยวผมเก็บ
เออ เออสงสัยเฮงแล้วเนี่ย
ไปไปเราขับตามกันมา
นี่โยนทิ้งไปสามใบเนี่ย
ไปแล้วค่ะงวดหน้ามาใหม่นะคะ
ไอ้โยนทิ้งไปหกใบไม่รู้ว่าอยู่วะเนี่ย
งวดนี้ถูกไปแล้วค่ะ เลขท้ายสามตัวค่ะ
เย่
ได้ไปแล้วเท่าไหร่นะหมื่นสองหมื่นสองรับร้อยค่ะเธอในกระเป๋าสดๆร้อนๆตะกี้นี่เอง บ๊ายบาย